สวยสง่าหรือเจ้าหญิง ปรางในลุคเจ้าหญิงสวยมาก มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณ โดยปรางนั้นโด่งดังจากการรับบทแม่หญิงจันวาดในละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์เรื่อง บุพเพสันนิวาสหลังจากละครจบ ปรางก็มีงานติดต่อเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าปังจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้ ล่าสุด ปรางก็ได้ออกมาอวดภาพเบื้องหลังในละครเรื่อง ฟ้าเพียงดิน ซึ่งเป็นฉากที่นางเอกนั้นจะต้องเล่นดนตรี ก็เลยต้องแต่งสวยๆ ซึ่งปรางที่รับบทเป็นสาวิกา ก็สวยสง่ามากๆเลยค่ะ ต้องยอมรับจริงๆว่า พอปรางใส่ชุดนี้ออกมาแล้ว เธอดูสวยออร่าเปล่งประกายดุจกับเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้ ดูสวยและมีเสน่ห์มากๆ มองมุมไหนก็ดูดี โดยปรางได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า #ฟ้าเพียงดิน คืนนี้บ้านสรายุทธพิชัยมีงานเลี้ยง สวยจนไม่รู้ว่าจะสวยยังไงแล้วค่ะ ระดับนี้บอกคำเดียวเลยว่า สวยจริงไม่ได้อวย งานนี้ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้เห็นความงามอันไร้ที่ติของนางเอกสาวของเรา เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ